มิตรแท้กำลังใจไม่ทิ้งกัน หลังรู้ไม่มีทนายยื่นมือช่วย เปิดคอมเมนต์ดารา หลังกวางฟ้ารุ่ง เตรียมฝากข้อความส่งไปให้พิ้งกี้อ่าน จากกรณีแชร์ลูกโซ่ นักแสดงสาวชื่อดังพิ้งกี้สาวิกา ถูกส่งตัวพร้อมคุณแม่เข้าเรือนจำไม่ให้ประกันตัวชั่วคราว ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับ ฮือฮากันอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคอยติดตามความคืบหน้าของคดีว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ล่าสุดกวางฟ้ารุ่ง นางแบบสาวชื่อดังก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวถึงพิ้งกี้ พร้อมเชิญชวนให้ทุกคนฝากข้อความถึงพิ้งกี้ได้ที่นี่ มีข้อความอยากบอกอะไรกี้ สามารถเขียนให้กำลังใจได้ที่นี่ค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ จะส่งข้อความต่อให้เขาได้อ่านค่ะ ซึ่งมีดาราและชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพื่อส่งให้พิ้งกี้ ทั้งยังบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะพี่กี้ เข้มแข็งนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกันนี้แฟนๆหลายๆคนก็กำลังรอคอยการกลับมาของเธอ อย่างไรก็ตามทางทีมงานก็ขอส่งกำลังใจให้สาวพิ้งกี้ด้วยนะคะ